สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผมโอเล่888นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียนสามสมัยครับกับช่องทาง YouTube นะครับช่องมวยเด็ด7สีนะครับผมอาทิตย์นี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมาลง YouTube นะครับหลังจากหยุดไป2อาทิตย์นะครับหลังไป2อาทิตย์นะครับก็เดินสายกลับต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาว่างนะครับอาทิตย์นี้นะครับก็มีเวลาว่างก็ได้มาออกทัศนวิจารณ์ไว้ให้ ผู้ติดตามหรือว่าแฟนคลับนะครับสำหรับ มวยเด็ด7สีอาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2566 ครับก็เหมือนเดิมครับมีมวยทำการแข่งขันเหมือนเดิม4คู่นะครับถ่ายทอดเวลาบ่าย 2:30 นนะครับก็ เดี๋ยวนี้ก็ให้คนเข้าไปชมได้นะสำหรับ นักพากย์หูนะครับนะส่วน ชาวบ้านก็ยังไม่ให้เข้านะครับผมนะส่วนพวกผมนี่ก็เข้าเวทีได้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับนะ กลุ่มมวยนะครับ การเงินดีปลอดภัยโอนไวนะครับ ID Line OLE 2893ครับ OLE 2893แล้วก็ มวยหูนะครับนะ0648735344ครับ0648735344นะครับภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องทุกเวทีนะครับนะก็รายเดือนนะครับพฤหัสถึงวันอาทิตย์ 1,200 บาทนะครับแล้วก็ฟังเสาร์อาทิตย์เดือนละ 1,000 บาทนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ เบอร์โทรครับ0648735344ครับ0648735344แล้วก็รายวันนะครับรายวันวันธรรมดาครับวันละ200บาทนะครับส่วนเสาร์300ครับอาทิตย์300บาทรายอาทิตย์500บาทนะครับชอบแบบไหนก็โทรแจ้งเบอร์กลางได้นะครับนะเอา ก็แล้วก็กลุ่มมวยนะครับ ที่เปิดราคากาอากาศให้ออกตัวโอนไวนะครับ ID Line OLE 2893ครับ OLE 2893เปิดบริการทุกวันนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีนะครับสำหรับอาทิตย์ที่23นะครับกับผมโอเล่888นะครับนะก็คู่แรกครับเป็นการชกระหว่างทางด้านอิคคิวซังครับฝ่ายแดงนะครับสสละชีพโอ้โหเด็กตัวนี้เป็นมวยที่มีอนาคตเลยนะครับต่อยไว้ติดตาผมเลยนะ2ไฟที่เวทีมวยดอนเมืองนะครับ ก็ ไฟนี้นะครับอีคิวซังสอสละชีพเนี่ยก็ต่อยกันที่พิกัด100ปอนด์เป็นมวยจากสระบุรีนะครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวารูปร่างดีครับเตะขวานำมีในมีป้ายนะครับเสียบโอ้โหแข็งแรงเด็กคนนี้นะครับอนาคตดีเลยนะครับเจอกับ ยอดไอแอดเหมือนกันเลยนะครับมาดูฟอร์มด้านอีคิวซังก่อนชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ชนะสิงห์ดำช.5พยัคฆ์ที่กองทัพอากาศนะครับส่วนน้ำเงินครับเสือเอกมัยบางมัดคลองตันนะครับถ้าบอกเสือเอกมัยคนคดอาจจะไม่รู้นะครับแต่ชื่อเก่าทันเทพต่อรามอินทรานะครับ100 ปอนด์เป็นมวยจากอุบลราชธานี ซ้อมที่สจิตประเสริฐนะครับนะเป็นมวยประเภทรูปร่างดีเลยเตะ ขวาต่อยขวานะครับแล้วก็เป็นมวยที่ครบเครื่องเตะได้2กาดนะครับมีลูกไล่แขนกดแขนหลักเหลี่ยมนะอยู่ข้างเชือกนะครับเหลี่ยมนี่เหลี่ยมตัวนี่ ผิวเลยนะครับทางด้านเจ้าเสือเอกมัยหรือว่าทันเทพนะครับฟอร์มทางด้านเสือเอกมัยนะครับก็มาชนะเด่นสยามนะครับแพ้รักภูหลวงชนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่อ้อมน้อยนะวันนั้นขาดรอยเลยนะครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันนะครับเทียบฟอร์มกันระหว่างทางด้านเจ้าอิคคิวซังนะครับฝ่ายแดงกับเสือเอกมัยครับคู่นี้นะครับโหฝีมือกับฝีมือเลยยอดไอแอดด้วยกันเลยนะครับคู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์ยากเหลือเกินนะครับแต่ว่าทรงมวยนะครับ ทรงมวยเนี่ยจะอยู่ทางด้านเจ้าเสือเอกมัยครับตั้งรับได้2กาดมีเหลี่ยมกระตุกเนี่ยครับอยู่ข้างเชือก ทางด้านเจ้าอิคคิวซังเนี่ยผมก็ดูว่าไฟนี้ต้องเดินเข้าหานะครับเพราะว่าเจ้าเสือเอกมัยเนี่ยนะครับประเภทตั้งรับอยู่ข้างเชือกมีลูกไล่แขนมีเหลี่ยมนะครับแต่วันนี้ทางด้านเจ้าอิคคิวซังจะเดินเข้าหามีขวานำมีในมีป้ายนะครับเบียดเสียดสีนะครับนะเบียดเสียดสีความแข็งแรงไอ้ตัวนี้5ยกแล้วก็ดูว่า ทีมงานสอสระชีพนะครับต่อยช่อง7นี่ไม่ได้เป็นรองครับ เปิดหัวทำทุนนะครับผมชอบที่อิคคิวซังครับสอสระชีพครับจะชนะเสือเอกมัยบางมัดของตันคู่นี้ได้เสียแน่นอนนะครับเพราะว่าเสือเอกมัยก็มีทางด้านเจ้าพวกหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตันนะครับน่าให้การสนับสนุนบรรยากาศที่มุมเชียร์กันสนุกเลยแต่ผมชอบไปที่ทางด้านอิคคิวซังนะครับสอสระชีพจะชนะเสือเอกมัยบางมัดคลองตันนะครับส่วนคู่ที่2เป็นการชกระหว่างอภิเดช เฟียสปทุมนะครับหรือว่าเดชสีทอง123เป็นมวยจากขอนแก่นนะครับอภิเดชนี่เป็นมวยรูปร่างดีครับเตะ ต่อยนะครับตั้งรับอยู่ข้างเชือกทรงมวยดักเสียบดักแทงนะครับ3ฟอร์มหลังก็แพ้ยอดกิตติทอเทพสุทินชนะ ยอดกิตติครั้งสุดท้ายต่อยมาเนี่ยนะครับขึ้นมาราคาได้เล่นเลยนะครับแพ้คะแนนชาละวันเงาะบางกะปิที่ราชดำเนินอภิเดชเฟียปทุมเนี่ยเป็นมวยรูปร่างดีครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเสียบดักแทงแข็งแรง ส่วนน้ำเงินครับคทาเทพห้างทองเมเดลหรือว่าสิงห์มาวินเก่า123พยัคฆ์2เป็นดินเลยฉายานะไปอยู่ไปโตที่ใต้นะครับแต่เป็นมวยจากอุดรรูปร่างดีครับเป็นมวยเข่าเดินดักเสียบดักแทงนะครับประเภทหัวจิตหัวใจใช้ได้เลยก็ซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะครับ3ฟอร์มหลังชนะศิลาเพชรปอเพชรไก่แก้วนะครับแล้วก็มา ชนะคะแนนทางด้านพฤหัสเล็กศิษย์นายกทวีปประพงศ์นะครับแล้วก็แพ้เฟสเอราวันนะครับคู่นี้นะครับ ทรงมวยนะครับนะอยู่ทางด้านอภิเดชนะครับเตะซ้ายสูงยาวนะครับเดินเข้ามามีซ้ายตั้งรับมีศอกนะครับแต่นะครับลูกเบียดเสียดสีนะครับเจ้ากระทาเพชรเนี่ยนะครับมีบังตีนซ้ายในมีป้ายนะครับเดินดักเสียบดักแทงคู่นี้วัดกันเข่านะครับการยืนระยะนะครับการยืนระยะเจ้าไอ อภิเดชเนี่ยนะครับที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยไปปลายนะครับมีย่นมียุบนะครับผมดูว่าทางด้านคทาเพชรวันนี้เอาเข่ามาแลกนะครับมาเล่นกันนะครับผมดูว่าลูกเบียดเสียดสีนะครับทางด้านคทาเพชรห้างทองเมเดลครับวันนี้ จะชนะทางด้านอภิเดชเฟียสปทุมครับคู่นี้เล่นกันตามสเต็ปนะครับต้นอภิเดชเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับพับคามีเหลี่ยมนะครับอยู่ข้างเชือกไอ้เจ้าคทาเพชรก็เดินเข้าหานะครับเพราะว่าตัวเองเป็นมวยเข่ามีศอกนะครับป้ายหน้าเข้าไปนะครับต้นอาจจะดูเสียเปรียบทางด้านอภิเดชครับไปปลายนะครับผมชอบไปที่คทาเพชรห้างทองเมเดลนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่3นะครับนะ คู่ที่3ก็เป็นการชกระหว่างเจ้าบ้านครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิง112เป็นมวยจากสงขลานะครับเป็นมวยเตะขวารูปร่างดีนะครับอยู่กับพี่เดียเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดเลยนะครับมีพวกพี่เอกปัตตานีให้การสนับสนุนมีอุ้มกวนเนียงนะครับก็พักพวกกันนะครับที่ใต้นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับลักกี้บันเทิงนะครับ3ฟอร์มหลังก็เสมอขุนศึกยูฟ่าแพ้ขุนศึกแล้วก็แพ้น็อกขุนศึกนะครับ3ฟอร์มหลังก็ถือว่าร่างกายไม่เท่าไหร่นะครับทางด้านเจ้ายอดบัวงามเป็นมวยเตะขวานะครับรูปร่างดีเตะขวาต่อยขวามีเหลี่ยมมีลูกไล่แขนถือว่าครบเครื่องเลยส่วนน้ำเงินครับเพชร มาวินสิงห์มาวินนะครับหรือว่าห้างทองเมเดล112เป็นมวยรูปร่างดีครับเตะซ้ายนำนะครับเดินดักเสียบดักแทงหัวจิตหัวใจถือว่าดีนะครับมีพวกกล้วยนะครับ กล้วยฉวางมีพี่เพชรมุกดามีนะครับบรรยากาศอยู่ที่มุมนะครับมีพี่น้องสิงห์มาวินนะครับแล้วก็หน้าเสือสภาพแวดล้อมถือว่าครบเครื่องเลยนะครับ3ฟอร์มหลังก็ชนะนอกทางด้านเด่นนารารวมใจเพื่อนครับชนะเหนือพยัคฆ์นะครับวอสัมปภัยครับท้ายแพ้นอกยก4ราชันสอสมนึกที่กองทัพอากาศนะครับนะคู่นี้ก็ถือว่ารักพี่เสียดายน้องเลยแต่ว่าความเป็นมวยนะครับความเป็นมวยทางด้านเจ้ายอดบัวงามเห็นจะดีกว่านะครับนะเตะขวามีลูกไล่แขนไอ้เจ้าเพชรมาวินเนี่ยนะจะชนะก็ต้องไปปลายนะครับคู่นี้นะครับผมออกต้นๆเนี่ยผมชอบยอดบัวงามนะเห็นตัวก่อนนะครับเห็นตัวก่อนแต่ว่าไปปลายก็หาจังหวะออกตัวครับโอ้วิเคราะห์วิจารณ์ยากเลยจัดดีเลยครับทั้ง4คู่เลยนะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแฟนท่านรองนะครับผมดูว่าได้เฮนะใครเป็นท่านรองนะครับอาทิตย์นี้ท่านรองแล้วออกตัวรองแล้วออกตัวนะครับบางทุนกิน2ข้างดีกว่านะครับเอาคู่นี้นะครับต้นชอบไปที่ยอดบัวงามไปปลายออกตัวครับชอบไปที่สิงห์มาวินนะครับส่วนคู่ที่4เป็นการชกระหว่างเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปประพงศ์ครับ128เป็นมวยจากนครราชสีมานะครับก็ผมก็วิเคราะห์วิจารณ์อยู่ซุ้มไก่นะครับนะอาจจะมีเสียงไก่นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับไก่ชนสายก๋อยสายอะไรนะครับ ก็มีน้อง พัฒนาอยู่นะครับนะสายสามเอี่ยวบ้างนะครับสายยอดมงคลบ้างนะครับไก่เชิงเยอะนะครับใครที่ชื่นชอบไก่เชิงกับไก่ก๋อยทักมาได้นะครับก็คู่นี้นะครับฝ่ายแดงเพชรมรกตนะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมทรงมวยดีเลย3ฟอร์มหลังนี้ต่อยไว้ดีเลยนะครับชนะคะแนนเพชรนานาเกียรติรัชนันชนะคะแนนพันศักดิ์ววันทวีชนะดีเซลน้อยเกียรติเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ลาดดำเนินครับน้ำเงินก็น่าเสือดีเพชร69สุราษฎร์นะครับหรือว่าเจ้าเพชรพรัญชัยเก่า128เป็นมวยจากนครศรีนะครับซ้อมพรัญชัยเป็นมวยประเภทศาสตร์แข้งปั้มตีในเหนียวนะครับจังหวะมวยนะครับเสียเปรียบทางด้านเจ้าเพชรมรกตนะครับซ้ายหน้านี่ออกก่อนแน่นอนซ้ายมรกตเตะซ้ายซ้ายไอ้เจ้าเพชรก็จะเดินงุ่มง่ามเป็นมวยที่ ฝีมือนี่เป็นรองเห็นชัดแต่ลูกพลิกเกมอยู่ที่เข่านะครับเป็นลูกเดินเข้าหาลูกขึ้นคอปามรัดมาตีเกี้ยวไปเกี้ยวมานะครับเสียงเชียร์บรรยากาศนะยุบหรือเปล่านะถ้าไม่ยุบเนี่ยผมดูว่ากินยากครับ ค่ายมวยนะครับค่ายมวยพลันชัยอาจจะได้เปรียบแต่ว่าทรงมวยวิเคราะห์ตามทรงมวยเนี่ยผมดูเพชรมรกตดีกว่าครับผมเห็นดูแล้วเตะซ้ายต่อยซ้ายเหมือนเจ้าก้องศึกนะครับนะขึ้นมาบรรยากาศแย่งกันเล่นทางด้านเจ้า อะไรจอมนะครับพอเบียดเสียดสีนะครับความเป็นมวยเจ้าก้องศึกนะครับทรงเดียวกันนะครับทรงเดียวกันเลยนะครับเห็นแล้วก็นึกภาพทางด้านเจ้าก้องศึกกับจอมเลยเอาไฟนี้ผมชอบไปที่เพชรมรกตศิษย์นายกทวีปพงศ์ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือหลักเหลี่ยมเห็นตัวก่อนนะครับถ้าพลิกก็พลิกแพ้นะครับแต่อย่าลืมออกตัวด้วยนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์4คู่กับผมโอเล่888นะครับก็ มวยชอบถือว่าวิเคราะห์วิจารณ์ยากเลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับนะวิเคราะห์วิจารณ์ยากเลยผมชอบนะครับอิคคิวซังสอสละชีพ1ตัวแล้วก็ไปก่อนเลยเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปปรับพงศ์1ตัวนะครับ2ตัวจากผมโอเล่888นะครับก็กราบขอบพระคุณผู้ติดตามนะครับก็เริ่มติดตามมาเรื่อยๆจนผมไลฟ์สดได้นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกลุ่มมวยนะครับ ID Line OLE 2893ครับ OLE 2893นะครับแล้วก็สมัครมวยหู064ครับ873 5344ครับ064 873 5344รายเดือนเสาร์อาทิตย์ถูกเหลือเกิน 1,000 บาทครับฟังพฤหัสถึงอาทิตย์ 1,200 บาทนะครับ รายอาทิตย์500 บาทนะครับรายวันวันธรรมดา200 บาทเสาร์300อาทิตย์300 บาทครับฟังทุกวัน 3,000 บาทท่านชอบแบบไหนโทรมาได้นะครับ064 873 5344ครับ064 873 5344คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ขอ ถ้าพูดผิดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาดูช่องมวยเด็ด7 สีผมและกดติดตามให้ผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมโอเล่888ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ